ในช่วงยกทัพเชียร์ไทยวันนี้นะครับจะไปดูบรรดากองเชียร์ของทีมสโมสรฟุตบอลที่มีชื่อเสียงอีกทีมหนึ่งของทางภาคอีสานนะครับนั่นก็คืออุดรธานี เอฟ ซี ทีมสโมสรฟุตบอลนี้เรียกได้ว่ามีบรรดากองเชียร์และมีแฟนคลับอยู่หลายกลุ่มนะครับเวลาเชียร์นี่เรียกได้ว่ามีความเข้มข้นคึกคักไม่แพ้ทีมอื่นๆเลยนะครับ
กลายเป็นธรรมเนียมไปซะแล้วครับสำหรับสีสันก่อนการแข่งขันฟุตบอลที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีของทีมอุดร เอฟ ซี หรือทีมยักษ์แสดกับทุกแมตช์การแข่งขันในบ้านตัวเองที่มีกองเชียร์ของเหล่าบรรดาแฟนคลับของทีมยักษ์แสดจะร่วมกันบูมเชียร์ด้านหน้าสนามบริเวณประตูทางเข้าสร้างความครึกครื้นเป็นน้ำจิ้มก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้น ท่วงทำนองจังหวะเสียงกลองควบคู่กับคำร้องที่มีเนื้อหาความหมายว่าเราเชียร์ทีมอุดร เอฟ ซี ของทีมกองเชียร์อัศวินยักษ์แสด พร้อมโบกสะบัดด้วยธงสัญลักษณ์ของทีมเป็นการรวมกลุ่มของทีมเชียร์ถือเป็นตัวแทนคนอุดรที่รักในเกมกีฬาฟุตบอลซึ่งรักในทีมฟุตบอลอุดร เอฟ ซี หรือทีมยักษ์แสดได้มาทำกิจกรรมเชียร์ให้กำลังใจกับทีมที่ตัวเองรักและหวังให้ได้รับชัยชนะในเกมพร้อมทั้งยังช่วยสร้างมิตรไมตรีที่ดีงามระหว่างทีมเชียร์ด้วยกันของทีมคู่ลงแข่งขัน
มาเชียร์ครับ เชียร์เพื่อให้กำลังใจทีมอุดร ซึ่งเป็นทีมบ้านเกิดของเรา ก็รวมจากกลุ่มเล็กๆจากโอเล่มาก่อน
สิ่งหนึ่งที่อุดรธานีพวกเราแฟนคลับนะครับภาคภูมิใจก็คือการได้ต้อนรับพี่น้องทีมเยือนที่เดินทางมาจะใกล้จะไกลก็ดีเรามีความพร้อมมีความยินดีที่จะอยากจะให้เป็นประเพณีก็คือพวกเราจะเลี้ยงต้อนรับนะครับถ้าถ้าไม่สะดวกจริงๆพวกเราก็จะมีอาหารมีน้ำดื่มให้ ทุกๆนัดไปเราอยากจะทำให้ประเพณีตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยครับ
เสียงกลองที่เร้าใจจากสองสาวที่มีพละกำลังการตีที่ดังตลอด เก้าสิบ นาทีจนจบการแข่งขันเรียกได้ว่าไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอกกันเลยทีเดียวครับ สองสาวหน้าหวานสมาชิกทีมอัศวินยักษ์แสดทีมเชียร์อุดร เอฟ ซี ที่คอยสร้างเสียงเชียร์ข้างสนามในเกมร่วมกับแฟนคลับอีกหลายคน อรสาสูงสันเขตน้องโบนักศึกษาวิชาชีพครูมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาร่วมเชียร์กับทีมทำกิจกรรมร่วมกัน
เริ่มจากมาเชียร์ก่อนค่ะ มาเชียร์เฉยๆ เป็นกองเชียร์ก็ร้องเพลงเต้นอะไรไปด้วยอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วพี่เขาก็ถามว่าอยากสนใจตีกลองไหม ก็เลยเข้ามาซ้อมแล้วก็ได้มาตีจริง ๆ จนถึง ปีนี้เพิ่งมาปีที่สามค่ะ ก็ตีมาตลอดเลย เกือบเกือบทุกนัด
ปรัชญานินแซ่โง่หมอหลินเป็นคุณหมอที่หลงไหลชอบในเกมการแข่งขันฟุตบอลเมื่อว่างเว้นพักเวรจากการรักษาผู้ป่วยที่โรงพยาบาลก็จะมารีแลกซ์ด้วยการร่วมเชียร์ตีกลองด้านหน้านำเชียร์กันแทบทุกแมตช์การแข่งขันเลยทีเดียวครับ
ตอนแรกๆก็มาเชียร์ธรรมดาเหมือนกัน เข้ามานั่งเชียร์ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาดูหลายปีมาบ่อย ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันก็เริ่มรู้จักกันนะคะ ก็เลยมาทำกิจกรรมร่วมกันชักชวนกันมาทำกิจกรรม ก็ลองเล่นเต้นต่อมาก็ได้มาเป็นนำเชียร์ด้วยกันตีกลองด้วยกันนะคะ คือเราชอบอยู่แล้วอ่าแล้วก็จะตามไปดูตามให้กำลังใจอะค่ะ ถ้าเราอยากดูนัดไหนมากๆเราก็จะจัดสรรเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันติดจริงๆก็ทำงานก่อนนะคะ แต่ว่าก็คือพยายามจะมาให้ได้มากที่สุด ถ้าว่างนี่มาแน่นอนยังไงก็มา
สีสันโดยรอบสนามของทีมกองเชียร์ที่ได้ชื่อว่าอัศวินยักษ์แสดที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมอุดร เอฟ ซี ที่ตามเข้าเชียร์เป็นกำลังใจกันเต็มสนามทุกครั้งซึ่งเสียงตีกลองร้องเพลงเชียร์ยังมีโดยรอบสนามสร้างสีสันให้เกมเชียร์รอบสนามเป็นวันหยุดที่ดีของอีกหลายคน เช่นเดียวกับเอกทรงผาสุขลูกเขยเมืองอุดรที่ย้ายถิ่นฐานจากเมืองหลวงมาอยู่ที่อุดรธานีหลายปี ได้เข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลร่วมกับภรรยาพร้อมลูกๆจนรู้สึกกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมอุดร เอฟ ซี
คือเริ่มเข้าสนามเมื่อไม่กี่แมตช์นี้ แต่ว่าเข้ามาแล้วสนุก ภูมิใจที่เขาเล่นเต็มที่ เริ่มเริ่มเริ่มเข้าสนามแม่บ้านเขาเข้าก่อน แม่บ้านมาเชียร์ก่อน แล้วเราก็ตามเข้ามา ก็เออสนุกมาก จากนี้ก็ไปเรื่อยๆเลย ทั้งในบ้านทั้งนอกบ้าน
ศรัทธาและความเชื่อมั่นท้าวเวสสุวรรณ
ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมอุดร เอฟ ซี กับขอนแก่น เอฟ ซี ภายในห้องพักนักกีฬาทีมอุดร เอฟ ซี ได้มีการวางแผนร่วมกับนักเตะในทีม
สร้างสาสามัคคี เกมฟุตบอลสร้างมิตรสัมพันธ์ แสดน้ำเงินศักดิ์ศรีลูกอีสานจะร่วมสร้างตำนานให้วงการฟุตบอล
วัชรพลขาวขำผู้จัดการหนุ่มไฟแรงทีมอุดร เอฟ ซี ตั้งใจในฤดูกาลนี้จะทำให้ดีที่สุดเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับทีมอุดร เอฟ ซี ทุกๆคน
ศักยภาพนักเตะเนี่ยไม่เป็นรองทีมอื่นแน่ในโซนนี้ คือศักยภาพนักเตะไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยเราค่อนข้างดี คือเราก็มีเยาวชนเยอะก็จริง แต่ว่าเยาวชนแต่แต่ละคนเนี่ยก็เป็นทีมชาติ ยู สิบเก้า ทั้งนั้น ซึ่งทำให้ให้ผมมองศักยภาพนักเตะเนี่ยคือไปได้ไกลถึงขั้น ลุ้นแชมป์ในโซนนี้ได้แน่นอนครับ เนื่องจากเป็นจังหวัดใหญ่ คือแฟนบอลเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองและต่างอำเภอ ก็เป็นจุดแข็งของเราอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ในแม้แม้กระทั่งนัดเยือนเนี่ยตามไปเชียร์กันเนี่ยระดับ ห้าร้อยหกร้อย คนครับ ซึ่งแฟนคลับในสนามนัดเหย้าเนี่ยมากกว่า สี่พัน คนทุกนัด
ก่อนเกมการแข่งขัน นักกีฬาพร้อมทีมสตาฟโค้ชทีมอุดร เอฟ ซี ยืนตรงหน้าอัฒจันทร์เชียร์ของแฟนคลับทีมอุดร เอฟ ซี ที่เข้ามาร่วมเชียร์ให้กำลังใจกับทีม เพื่อเป็นสัญญามั่นทั้งสองฝั่ง ทั้งผู้ลงเล่นและผู้ร่วมเชียร์จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ใหญ่ไม่น้อยหน้าใครใครทั้งยัง
ทันทีที่เกมการแข่งขันระหว่างทีมอุดร เอฟ ซี ซึ่งเปิดบ้านมารับทีมขอนแก่น เอฟ ซี เกมในสนามเปิดเกมรุกใส่กันอย่างสนุกสนาน เสียงกลองของทีมเชียร์ต่างรัวดังลั่นทุกครั้งที่มีการรุกทำประตูของทีมอุดร เอฟ ซี สร้างความสนุกสนานลุ้นทุกวินาทีที่มีการบุกทำประตูกัน จบเกมการแข่งขันอุดร เอฟ ซี พ่ายกับทีมขอนแก่น เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อสอง เป็นการเปิดบ้านพ่ายแพ้ครั้งแรกของทีมอุดร เอฟ ซี แต่ถึงอย่างไรกำลังใจจากทีมอัศวินยักษ์แสดทีมเชียร์และแฟนคลับของอุดร เอฟ ซี ยังคงยืนหยัดเชียร์ทีมของตนให้จบตลอดฤดูกาลแข่งขันจนประสบผลสำเร็จคว้าชัยชนะมาครองให้จงได้
หมดเวลาสำหรับรายการยกทัพเชียร์ไทยวันนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะแนะนำนักกีฬาช้างเผือกหรือต้องการที่จะทำความรู้จักกับบรรดากองเชียร์ของกีฬาประเภทต่างๆก็สามารถติดต่อกับเราได้นะครับผ่านช่องทางที่ปรากฏหน้าจอในขณะนี้วันนี้ผมสมชัยศรีสุนาครัวและทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สโมสรอุดรเอฟซีก้าวมาสู่จุดที่ของเรารวมใจ ลูกหลานกรมหลวงประจักษ์ต้องยิ่งใหญ่ไม่น้อยหน้าใครใครทั้งยังไม่ใช่ตลอดกาลอุดรเอฟซี อุดรเอฟซีแมตช์นี้ขอท้าชิงชัยกองเชียร์ทุ่มสุดใจก้าวไปนำชัยให้ชาวอุดร อุดรเอฟซี อุดรเอฟซีแมตช์นี้ขอท้าชิงชัยนักเตะเราสู้สุดใจก้าวไปนำชัยให้ชาวอุดรชาวอุดรชาวอุดรอุดรธานีอุดรเอฟซี